ของพี่ฟูพี่ไม่เอาอะไรแล้ว อยากได้ซองยาวอย่างเดียว เฮ้ยมี
ไอ้มีตัว
Kill.
ตาย
ตัวเดียวเป้าไม่ล็อกอะไม่ถูก
Đang chiếm tín thủ.
นะ
ปรับใหม่ สงสัยปรับเยอะไปอ่ะพี่ ตอนนี้มัน165สัก60ดีไหม
อ่า
ขยับทีละ5นะ
ประมาณขยับทีละห้า เนี่ยที่พี่ตั้งขยับทีละห้าทีละ10อ่ะ แต่ละอันนะ หมุนรอบๆ
เป้าหลุดเลยเมื่อกี้ แล้วก็ทีสับหลุดจากตัวเลยอ่ะมันล็อก
เห็นยังเห็นเมื่อกี้ยิงแป๊บเดียวตายป่ะ
เออไวนะ
เดี๋ยวพี่ตั้งใหม่อ่ะ
เฮ้ย พอดีเลยซองยาว
โหดเปล่า
ได้ซองยาวแล้ว
มานี่เร็วๆ
อัพ3เลย
เร็วดิ
แป๊บนึงนะผมอัพ3ซองยาว
แต่ถ้าพี่ตั้ง6อะไร CVI 6อะไรวะ6
DPI เหรอ
6อะไรวะ6 5นะ เอ้ย56
56เหรอ
656
ถ
ยิงแป๊บเดียวตาย
้าประมาณ565กำลังดีนะ
แต่อันนี้คือตั้ง611
เมื่อก่อนผมเล่น500อ่ะ500กว่า545 565ประมาณนี้
550อ่ะ
แล้ว เล่น Free Fire มันโอเคนะ
อืม
แต่ว่า Call of มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อืม
ก็เลยปรับขึ้นมาแล้วก็มาซ้อม Free Fire บ่อยๆเอา
Tới trạm vật phẩm nào.
ตอนนี้กำลัง smooth เลย กำลังดีมัน
เนี่ยกำลังลื่นเลยพี่
โหนี่ผมก็จูนปุ่มตั้งแต่เย็นเหมือนกัน
อืม
โอ้โห
หน้าจอใหญ่ก็อยู่ประมาณ49
จูนปุ่มจูนความไวตั้งแต่เย็นยัน เนี่ยเย็นตอนเนี้ย <laughs> ยังไม่เลิกจูนเลย
49ครับ เฮ้ยมีตัวลง โอ้โหแม่งไม่ล็อกว่ะ
ล่มล็อกยากอ่ะล่มต้องเป้าไหว
เฮ้ย
ยิงไม่เข้าเหรอ
มีสองตัวเลยระวัง
ไม่อยากได้
เอ้าหมดเลยเหรอ
ตัวเดียว
ใช่
เบอร์สามได้คิวไปชิ้นอัดสองยาวเกือบหมดแม็ก
เอาปืนจิ้วไปด้วย
10 điểm.
Cảm ơn nhé.
ได้2คิวแล้ว
ทีน่าจะมีผมขอหนึ่ง
นี่เด็กต้องเล่นแบบทีมตึงๆนี่โหไปเล่นกับ
ออยมันเล่นได้ เล่นเดียวก็กลุ่ม
อันเนี้ย
กันบ่อย
อันเนี้ยพี่อัดคลิปเนี่ย
เหรอ
ลงยูทูบ
ผมอยากอ่านนะเครื่องไม่ไหว เครื่องใหม่ เอา เล่นโพชินกกันไหมเพราะว่าตู้ชุบอยู่มันจะมีตัว
ไป
โพชินกเอา เล่นบ้านตู้ชุบเราโฟกัส
Địa điểm đã đánh dấu.
บิน ลงมาจาก
Cẩn thận nhé.
ตาย <laughs> ตัวเดียวเลยแสดงว่า
มันหวังแน่ดอกไหม
เฮ้ยมีตีน
ขึ้นเหรอ
ด้านหลังเพื่อน เบอร์3อ่ะ
เบอร์3
Kỹ năng đang hồi.
ขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อนเบอร์3เบอร์3ด้วย มันใส่แล้ว อ้อมได้อ้อมเลยนะอ๋อ
นี่ไง
กี่ตัว
ไม่รู้อ่ะ พี่ไม่มั่นใจ
ตู้ก็มีนะตู้ก็มีนะ
Địa điểm đã đánh dấu.
ตายแล้วหนึ่ง
สองหัวไปเลย ตาย ทางผมมี2ตัว
ใครร่วงอ่ะ
เบอร์3
Cứu tôi.
เฮ้ย
Để tôi hồi sinh bạn.
มา
หัวแตก
เฮ้ย โอ้โห
ออยน้องผิดไปที
แพ้เป็นไปได้
ออย
โอ้โห
ไม่ไหววะ จังหวะลูกฟุกอะบูแท็กเกอร์อะ โดนสตัน
มาเป็นตี้เลยอ่ะ ยอมตาย
ยิงโดนหัวนั้นไปหมวกแตกเลยแต่ไม่ตาย
อืม
ตั้งไอ้บัวสั่ง เป้าเลย
เราเลยวะ
เอาปรับลงมาหน่อยดีกว่า มองรอบๆ
อืม
75แล้วกัน รู้สึกว่าลงที่เดิมเลย
ที่เดิ วิ่ง
จริง
ตั้งไว้วอลก่อน
เดี๋ยวเก็บตัว ไม่ยังอยู่ ไม่อยู่นะไม่อยู่นะอุ้ยอยู่
เดี๋ยวเรา ค่อยไปแก้
อีกตีนึงอีกตีนึง
แต่ตอนนี้พี่ไม่มีปืนนะ โอ้โหมีแต่ยา ปืนไม่มี เจอแล้วเจอแล้ว ร่วงนะจ๊ะเอามัน
โอ้มันจะแตกไหม ตายดิ โอ้โดนอ่ะ อ๋อให้พี่โดนชุบพี่ได้ปะ
ตรงนี้ก็มีตัวอยู่กับพี่ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้
เจ๋ว อ้าวอยู่
เกิดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ สุดละ
ไคลอสมาแล้วไคลอสขึ้นแล้ว โอ้เกาะมันจัดอะ โอ้โห
โอ้
มาไงวะ
ไม่ไหวว่ะไม่ไหว
เยอะจัดเนาะ
อืม
ดูดิ
วงเข้า อืม น่าจะบุก
เป็นสัปดาห์เนี่ย
มาดีอยู่มาดี
2 คิวก็เอาละพอเหอะ
โอ้ กำลังดี
วันนี้น่าจะขึ้น2 ดาวอยู่นะ ใช่ไหม2 ดาว
ของพี่เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ขาดประมาณ203 แต้ม ของผมอ่ะ พี่ขาดเหรอ
เท่าไหร่วะ
อุ้ย 197
อืม
คร่าวๆก็ประมาณ
200
ไอ้นั่นขอ
ไอ้นั่นขอเขาทีไหมแก
คนเดิม
คนเดิม
ไหวไหม
ไหวไหม
ดีไหม
ดีไหม
เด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 
เดี๋ยว
นี่ เปลี่ยนตัวด้วย
เดี๋ยว skill ใหม่ เอาเลยเอาไม่ได้ออกไม่ได้สักตัวเลย สับลูน่าใส่ เปลี่ยน skill อยู่ล็อก
ใส่ชุดทองนี่เดี๋ยว แปลงร่างก่อน ไป
โอ้ยดูหาแคนเวล6เข้าดิ
คอยดู
ไว้ด้วย
หาเวล6เวล6เฉพาะ
เวล6นะเว้ย
อะไร
อะไร ที่ขอเข้าแคนเวล7ไป
Bây giờ thể hiện rồi.
611ยื่นอยู่
Chế độ sinh tồn, chiến đấu thật phong cách.
ขึ้นหัว
ตัว
เบาดูด
Địa điểm đã đánh dấu.
แป๊บหนึ่ง
ไม่ไหวไม่ไหวออยตรงนั้นไม่ไหว
Ở đây.
ต้องเจ็บ
Địa điểm đã đánh dấu.
เจ็บขาเจ็บขา เมื่อกี้อะไรออยถูกแล้ว
Ở đây.
แล้วไปกลางเลยพี่แจ็ค
Ổn rồi.
นี่ว่ะ
600ถึง100ถึง100 ปกติมัน
ปกติมันต้อง500นะ
10 điểm.
Cảm ơn nhé.
หลังมีตัวนึง
ลง
Cẩn thận nhé.
ลงกลางทาง ใช่ใช่ มันอยู่แถว
Địa điểm đã đánh dấu.
แยกตามเลย
แยกก่อน คอยตามพี่ก็ได้เนี่ย
Có súng rồi.
เป็นไง ชุดทอง
ผมไม่ได้โหลด
ผมได้โหลดมากินอะไรเลยเนี่ย
เนี่ยชุดนี้ชอบ
Địa điểm đã đánh dấu.
ไอ้ตรง
อ๋อตรง mark มีอาร์คนะ
ใส่แล้วมันเล่นตึง ใส่ที
เสียง
เสียงว่า
ตึงไม่
ตึงไม่ตึงไม่ดูที่ชุดละ
โอ้โหปืนชาร์จอย่างเดียวเลย โอ้
ชาร์จได้
มีแต่ MP40
อยู่
เล่นเม็ก
เล่นแม็กซิบอยู่อะ
เบา
เบา
สอง
สองตัว
เอ้ยมีตัว
เฮ้ยมีตัวมีตัว
ใจ
ตามตามตามพี่โอ้ย
โอ้ยตาม
ตามพี่มีตัว
โอ้ย
โอ้ย
อย่าอยู่นะ
อย่าอยู่นะลง
ตีขึ้นแล้ว
นี่นี่ อุ้ย โอ้ยอ้อมอ้อม
มันอยู่ไหนวะ
บ้านไม้
บ้านไม้บ้านไม้
พันยาอยู่
พันยาอยู่โอ้ย
งัดเลย
งัดเลย
เอาพี่ไปไหน
นั่ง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 ยิงสาม เอ๊
ตายแล้ว
เบอร์สามชุบเบอร์สามชุบ ตายแล้วตายแล้ว
อืม
เลย โอ้โหตายใกล้ได้ไงวะ นั้นหนึ่งจบเลย
พัดมา พี่เก้าลงนะพี่ MP40 อ่ะ
พัดมา
พัดมา
จริง
โดนเม็ก
โดนแม็กเจ็ด
ซัดเต็ม
ตัดเต็มที่บอกแล้วสองพวงยิงไม่ค่อยตาย
ไม่ตายหรอก
สาม
สามโดนสามโดน
เหลือกี่ตัว
เหลือกี่ตัว
มาร์คได้
มาร์คได้มาร์คนะ
เอาสองตัวก่อนเก็บกู้ปืนก่อน
สองตัวก่อนเก็บกู้ปืนก่อน
สกาด้วย
สกาด้วย
โอ้โห
โอ้โห
กู้วัสดุกู้วัสดุ
เหรียญ800
เรามีรถไฟปะ ไม่เป็นไรเพื่อนหน้าเคลียร์จบแล้ว ไหนต่อลงสี่ปะ
Địa điểm đã đánh dấu.
ลุยเลย ไปดูของ
ตึงอยู่นะเนี่ย
มันเล่น มีแผน ออยมันเล่นมีแนวเล่น เล่นเป็นทีม ออยทำอะไรอ่ะ ไอออย หลุดเหรอ ของเยอะเนี่ย
ไม่น่าจะมีตัวนะ
ใช่ อยู่ไกลเครื่องเหรอ ไม่นะพี่ มันก็ไม่ได้อยู่ไกลทางเครื่องบินนะ ไม่ของมันยังเหลือเยอะอยู่
ปืนอะไรดีวะ บับเบิลบีดีกว่า แรง
ปืนอะไรบับเบิ้ลบี
ฮะ
ปืนบับเบิ้ลบีคือปืนอะไร
นี่ไง ไม่เอาละ เอา AK นี่ มันจะ ปืนมันน่าจะไอ้บับเบิลบีมันจะตายกับ
Tài nguyên ở đây.
BS อะไอ้ SVD อะ
อืม
Tôi muốn nó, cảm ơn nha. Cảm ơn nhé.
ซื้อสโคปดีกว่า
เอาให้ขอเหรียญหน่อยเด็ก แม็กอัตรายิง
Đã trang bị.
ขาดสโคปสี่ ใช้เยอะเลยอะ
หมอกมี หมอกแรงด้วย
เอาแม็กอัตรายิงไป พี่แม็กอัตรายิง เอาไปให้
ไอ้ที่เอาวงเอาหมอกไปเข้าวง
เฮ้ยอ้อยไปเอามอไซค์ข้างล่างเลย ตามมา
Địa điểm đã đánh dấu.
เข้าวงแล้ว
Chiến lợi phẩm ở đây nè.
แล้ว
โอ้ย
Tôi cần trang bị.
ขี่รถมาแล้ว
ใช่
ไม่มีตัวเลย ยิงกันตาย
อ่ะแม็กอัตรายิงพี่แจ็ค
หมอกแรง
มีเหรออ้อย
เฮ้ยมีตัว
มี
นู่นนู่นนู่น เหลือ22เองอะ
อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
นู่นขึ้นนี่นู่นรถมาแล้ว
อุ้ย
โอ้โหโดนชน บัง
เหี้ย
บังไอ้วอลไม่ทัน ข้างบน เดี๋ยววะ
Tôi xin bạn.
โอ้ยโอ้ยมาทางนี้ก่อนวะ โอ้โห
Đang chiếm kính thủ.
ปืนไม่มีแฟนเลย ชุบได้เหรอวะบง เฮ้ย
ทันเหรอ
โอ้โหไม่มีลูกด้วย รอบนี้น่าจะยอม เดี๋ยวเหลือเพื่อนอย่างเดียวแล้ว เอากดฟ้องทำไมวะ
ความตกใจ
-1ไม่เป็นไร ลบไหม
บวกหนึ่ง